สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการ ยี่สิบเอ็ด Shotgun ข่าวสั้น แปด นาที ปุ้ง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 นี่วันนี้หลายปุ้งเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องที่เตรียมมาวันนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับนะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาร์เซนอลที่ทุกคนเนี่ยต้องอยากรู้แน่นอนนะครับและกับบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของมิเกลอาร์เตต้านะครับใครเป็นสายบอลเด็กสายดาวรุ่งเนี่ยบทสัมภาษณ์นี้จัดเต็มจริงๆนะครับนะโอเคเหมือนเดิมนะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมกับ พี เค ยี่สิบสี่ นะครับผม พี เค ยี่สิบสี่ นะครับก็พี่ๆคนไหนนะฮะชอบการแข่งขันเดิมพันนะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับไปได้เลยที่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ นะครับนะ แอท พี เค ยี่สิบสี่ นะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นมาหน้าจอก็ได้เช่นกันนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนนะขอบคุณนะครับเอ่อโอเค ทุกคนมาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่านะครับก็อย่างที่ได้เกริ่นไปนะว่าวันนี้นะครับเรื่องที่เตรียมมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของบทสัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับนะของมิเกลอาร์เตต้านะครับนะก่อนเกมอาร์เซนอลจะบุกไปเยือน พี เอส วี นะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะซึ่งต้องบอกว่าในวันนี้เนี่ยเกมคืนนี้นะครับนะมันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะสบายนะครับไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่นะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าทีมเราเนี่ยนะครับการันตีการเข้ารอบไปแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับนะจากการชนะมาในเกมก่อนๆนะครับนัดที่แล้วก็ชนะลองมา หกศูนย์ ใช่ไหมก็จบไปแล้วเกมนี้ทำให้นะครับมีโอกาสที่จะ rotation ได้เยอะนะครับนะและในบทสัมภาษณ์ก่อนเกมอันเนี้ยพี่ต้าเนี่ยก็ถูกถามเยอะเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเอ้ยการ rotation นักเตะนั่นนู่นนี่มากมายนะครับนะคำถามแรกนะครับนะที่นักข่าวถามอาร์เตต้าก็คือในเรื่องของทิมเบอร์นะครับนักข่าวถามบอกว่าเฮ้ยทิมเบอร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าแบบตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างกระบวนการฟื้นตัวของเขาเนี่ยมันโอเคมากน้อยแค่ไหนนะครับพี่ต้าก็บอกว่าโอ้แน่นอนนะว่าทิมเบอร์เนี่ยเขาทำได้ดีมากๆนะครับนะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาเนี่ยโหมีอาการบาดเจ็บที่มันหนักหนามากจริงๆสำหรับอาชีพของเขานะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังฟื้นตัวไปอย่างยอดเยี่ยมนะครับผมน่าผมพอใจนะครับกับสิ่งที่เขาเป็นแต่ก็มันก็แอบน่าเสียดายนะที่เราจะยังไม่ได้เห็นเขาไปอีกสักพักหนึ่งนะครับนะนักข่าวก็ถามต่อว่าเอ้ยแต่ว่าทิมเบอร์เนี่ยถือว่าเขาฟื้นตัวได้เร็วนะใช่ไหมคุณคิดแบบนั้นไหมนะครับพี่ต้าบอกว่าแน่นอนนะครับมันเร็วมากมันเร็วมากๆนะครับเอ่อสองสามขั้นตอนแรกนะครับนะสำหรับการฟื้นตัวในอาการบาดเจ็บครั้งนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับเราจะต้องให้ความสำคัญกับมันและต้องใส่ใจมันมากๆสำหรับ สองสาม ขั้นตอนแรกแต่ตอนนี้เขาผ่านมาแล้วนะครับนะเขาทำได้ดีในเรื่องของการรักษาหัวเข่าของเขานะครับนะกับการได้รับทำเอ่อกับการที่จะต้องทำกิจกรรมบางอย่างกับการเคลื่อนไหวบางอย่างเนี่ยและเขาจะต้องเริ่มสร้างความความแข็งแรงให้กับหัวเข่าของเขาเนี่ยเขาทำได้ดีมากๆแล้วนะครับจนในตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ในจุดที่มันดีขึ้นมากแล้วจริงๆนะครับนะแล้วก็นักข่าวก็ถามถึงพี่ชายของทิมเบอร์นะครับก็คือเควินตินทิมเบอร์ใช่ไหมก็พี่ตาเออนักข่าวเขาก็ถามว่าแบบเฮ้ยคุณรู้ใช่ไหมเนี่ยว่าทิมเบอร์เขามีพี่ชายฝาแฝดเนี่ยเล่นให้กับเฟียนูร์ดนะพี่ต้าก็บอกว่าอ๋อใช่ใช่ผมรู้ผมรู้นะครับนะพ่อแม่ของเขาอยากทำได้ยอดเยี่ยมมากจริงๆนะครับผมรู้จักพี่ชายเขานิดหน่อยผมรู้จักครอบครัวเขานะครับเขาเป็นนักฟุตบอลที่ดีจริงๆนะครับนะเขาเป็นเด็กเด็กพิเศษ มากๆนะครับนะทั้งเควินตินแล้วก็เชียเลียนเลยนะครับนะแต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยผมไม่รู้แล้วล่ะนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นครอบครัวที่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับนะแต่ผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็นักข่าวก็ยังขยี้ต่อนะบอกว่าเอ้ยแล้วคุณเคยเห็นพวกเขาเล่นกันไหมระหว่างทิมเบอร์กับเควินตินเนี่ยนะครับพี่ตาบอกว่าอ๋อแน่นอนแน่นอนผมผมเคยเห็นสิผมเคยเคยเห็นอยู่แล้วนะครับนะเคยเห็นอยู่แล้วแล้วก็นักข่าวก็ขยี้ต่อว่าแบบเอ้ยพวกเขาเนี่ยผมจำได้ว่าเขาเล่นเล่นด้วยกันที่อาแจกด้วยนะใช่ไหมพี่ตาบอกว่า yes ผมรู้ผมรู้ผมรู้เรื่องราวทั้งหมดของพวกเขานะครับก่อนที่พวกเขาจะย้ายออกจากทีม <laughs> ก็ไม่เข้าใจว่านักข่าวถามเอาอะไรเหมือนกันนะครับนะแต่ก็เออจี้ไปเรื่องของพี่ชายทิมเบอร์นะครับนะทีนี้ครับเป็นบทเอ่อในส่วนของต่อคำถามต่อไปเนี่ยเกี่ยวกับเด็กดาวรุ่งแล้วนะครับนะเพราะว่าในก่อนเกมวันนี้นะครับนะเผื่อใครยังไม่ทราบนะว่าพี่ต้าเนี่ยให้โอกาสเด็กดาวรุ่งนะครับติดทีมกันถึงสามคนก็คือสามคนนี้เลยนะครับนะก็จะมีลูเอลวอเตอร์นะครับมีลีโนซูซ่าแล้วก็อีธานเอ็นวานเนลี่นะครับนะแบ็กซ้ายคนแบ็กแบ็กขวาคนแล้วก็กองกลางตัวรุกหนึ่งคนนะครับ สามคนนี้ถือว่าเป็นอนาคตของทีมเลยก็ว่าได้นะครับวอเตอร์นี่ก็ติดทีมชุดใหญ่มาเรื่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมซูซ่าก็มาเรื่อยๆเช่นกันกับอีธานที่แบบได้เดบิวต์ในลีกไปแล้วด้วยนะครับ นักข่าวก็ถามว่าเฮ้ยสำหรับเด็กสามคนนี้เนี่ยนะครับนะที่คุณให้โอกาสเข้ามาเนี่ยมันมันยอดเยี่ยมมากเลยนะมันมันเพราะอะไรทำไมคุณถึงให้โอกาสเขานะครับพี่ตาก็บอกว่าโอ้แน่นอนนะว่าทั้งสามคนเนี่ยนะครับมันจะเป็นสามโอกาสครั้งใหญ่นะครับเราต้องการที่จะดึงนักเตะมากมายนะครับขึ้นมาอยู่กับทีมนะครับและพวกเขาเนี่ยจะต้องจะต้องเหมาะสมมากจริงๆนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับสถานการณ์แห่งนี้จะทำให้พวกเขาเนี่ยได้รับประสบการณ์ที่มันยอดเยี่ยมมากๆนะครับพวกเขาเนี่ยมีพรสวรรค์สูงและเราเชื่อมั่นมากเชื่อมั่นมากๆนะครับว่าเขาเนี่ยอยู่ใกล้กับทีมชุดใหญ่เรามากจริงๆนะครับเราต้องการที่จะให้โอกาสพวกเขาถ้าหากทำได้ในช่วงเวลาที่เหมาะสม นะครับนะ เออแล้วก็นักข่าวก็บอกว่าเฮ้ยแต่ว่าในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยนะครับกับการที่จะแบบเพาะบ่มเด็กดาวรุ่งเทพๆสู่ทีมเนี่ยมันยากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจริงไหมนะครับพี่ต้าบอกว่าใช่แน่นอนเห็นได้ชัดเลยว่ามันยากขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นคุณจะต้องเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์และคุณจะต้องดีจริงๆนะครับคุณจะต้องสร้างโอกาสคุณจะต้องสร้างพื้นที่ให้ตัวเองให้ได้สำหรับพรสวรรค์นั้นๆนะครับแต่เราต้องไม่ลืมว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเช่นกันนะครับที่เราต้องที่ทีมเราจะต้องทำทำในอนาคตกับการสร้างโอกาสให้กับเด็กๆดาวรุ่งทุกคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเมื่อคุณมีนักเตะที่คุณไม่สามารถปล่อยให้เขาพลาดออกจากทีมไปได้จริงๆเนี่ยผมคิดว่าเราจะต้องจัดเตรียมพื้นที่ที่ดีให้กับเขาจัดเตรียมสภาพแวดล้อมสถานที่ที่ดีให้กับเขานะครับนะกับเด็กดาวรุ่ง แล้วก็ เอ่อนักข่าวก็ถามบอกว่าถามต่อว่าแบบเฮ้ยเนี่ยเออ มันอาจจะมีแฟนบอลหลายคนที่เข้าใจนะครับนะว่าแบบเฮ้ยนักเตะเก่งเก่งมากเลยนะเด็กดาวรุ่งเนี่ยคุณก็ให้มันขึ้นมาชุดใหญ่สิคุณมีความเห็นยังไงบ้างนะครับพี่ต้าเขาบอกว่าอืม I don't know นะผมไม่รู้นะแต่ผมคิดว่าถ้าหากว่าดูในทีวีเนี่ยมันมันอาจจะง่ายขึ้นนะครับแต่สำหรับพวกเราแล้วเนี่ยนะครับนะพวกเราให้โอกาสเขาซ้อมกับทีมชุดใหญ่นะครับซึ่งนั่นคือการแข่งขันระดับสูงมากๆนะครับความต้องการของพวกเขาในตอนนี้มันเป็นความต้องการระดับสูงเช่นกันกับของพวกเราเหมือนกันนะครับนะพวกเราต้องการที่จะมีทีมขนาดใหญ่พวกเราจะต้องมีการแข่งขัน เออเราเนี่ยต้องการให้ทีมมีการแข่งขันระดับใหญ่เช่นกันนะครับดังนั้นการที่เราสามารถเลือกผู้เล่นมาจาก Academy มาได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ผมยินดีมากๆและผมต้องการที่จะทำแบบนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองบวกนะกับกับเรื่องของเด็กดาวรุ่งนะครับนะส่วนไอ้ที่ว่าจะให้แบบขึ้นมาเลยเนี่ยมันก็ต้องเอามาซ้อมซ้อมกันก่อนนะครับนะซ้อมกันก่อนนะครับและพี่ตาก็เล่าต่อนิดนึงนะเกี่ยวกับ ประสบการณ์ตัวเองในสมัยอยู่กับบาร์ซ่านะพี่ตาพี่ตาก็บอกว่าแบบโอ้โหตอนที่ผมอยู่กับบาร์ซ่าเนี่ยมันมันมันยากมากๆนะครับมันยากมากๆพวกเราอยู่ในยุคเดียวกันกับเปเป้เลน่านะครับซึ่ง ผู้รักษาประตูของบาร์ซ่าตอนนั้นก็ยังมีวิกตอร์บาลเดสนะครับกองกลางมีอันเดรสอิเนสตาติเอโกมอตตานะครับแล้วก็ผมเองกองหลังมีปุโยอะไรแบบนี้นะครับมันเป็นการแข่งขันระดับสูงมากๆในทีมชุดใหญ่นะครับแต่คุณรู้ไหมว่าเราทุกคนเนี่ยนะครับนะที่ทั้งได้โอกาสและไม่ได้โอกาสเนี่ยพวกเราไม่เคยโกรธเคืองกันพวกเราเป็นเหมือนพี่น้องที่อาศัยอยู่ร่วมกันนะครับดังนั้นในแง่ของการแข่งขันเนี่ยพวกเราไม่มีความเกรงกลัวซึ่งกันและกันนะครับและผมต้องการให้สิ่งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับอาร์เซนอลในตอนนี้ นะครับนะเออ ทีนี้ครับข้ามมากันที่เรื่องของสมิธโลหน่อยดีกว่านะครับเอมิลสมิธโลนะครับ นักข่าวก็ถามว่าเอ้ยสมิธโลเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับนะเขามีการบาดเจ็บบ่อยเหลือเกินเขามีวิธีการจัดการยังไงบ้างเกี่ยวกับสภาพจิตใจของเขาในตอนนี้นะครับพี่ต้าก็บอกว่าโอ้ยปกตินะครับปกติมากสิ่งที่เขาผ่านมาเนี่ยนะครับนะมันเป็น มันเป็นเก้าสิบ <coughs> มันเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักฟุตบอลนักกีฬาทุกคนที่ต้องต้องผ่านนะครับคือพี่ต้าบอกว่าสิ่งที่สมิธโลเป็นอยู่เนี่ยตอนนี้นะครับมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักฟุตบอลทุกคนเนี่ยจำเป็นจะต้องผ่านนะครับนั่นก็คือความยากลำบากอาการบาดเจ็บและความพ่ายแพ้และฟอร์มการเล่นที่มันแตกต่างกันสวิงไปมานะครับแต่ตอนนี้เขากลับมาแล้วและเขาสามารถใช้สิ่งนั้นเนี่ยเอามาเป็นแรงผลักดันเป็นแรงขับเคลื่อนได้อย่างเหมาะสมนะครับเขาเป็นผู้เล่นที่ดีมากขึ้นผมคิดว่าเนี่ยเขาอยู่ในเส้นทางที่มันถูกต้องแล้วนะครับวิธีการที่เขา ทำกายภาพบำบัดอยู่กับเราเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากๆนะครับในครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาจะทำให้ทุกคนเห็นว่าแบบเขาเนี่ยมีดียังไงนะครับทั้งเขาเองและเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมีปฏิกิริยาที่ดีมากๆต่อเขากับการที่เขากลับมานะครับดังนั้นผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีนะและผมหวังว่าจะเป็นแบบนั้น นะครับเออ แล้วก็แล้วก็ อ่านักข่าวก็ยังอ่ะอีกคำถามหนึ่งอีกคำถามหนึ่งเกี่ยวกับดาวรุ่งนะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยขออีกนิดนึงพี่ต้าขอถามถึงเด็กๆอีกหน่อยนะครับเขาบอกว่าแล้วพวกลีโน่พวกอีธานพวกลูเอลเนี่ยเขาต้องทำยังไงบ้างเพื่อที่จะได้โอกาสลงสนามในคืนพรุ่งนี้นะครับพี่ต้าก็บอกว่าก่อนอื่นเลยนะก่อนอื่นเลยเนี่ยเราเนี่ยมีความต้องการบางอย่างในบางตำแหน่งนะครับบางคนที่เราตัดสินใจเนี่ยมันจำเป็นจะต้อง มีเหตุผลรองรับนะครับดังนั้นเนี่ยในการเลือกผู้เล่นที่จะลงเล่นพรุ่งนี้เนี่ยนะครับนะผมบอกได้เพียงแค่ว่าเขาจะต้องเป็นคนที่ดีที่สุด เขาจะต้องเป็นคนที่ดีที่สุดนะครับดังนั้นเขาจะได้โอกาสเองนะฮะก็ <coughs> ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับนะอ๋อแล้วก็อีกอ่ะอีกอันนึงแล้วกันอีกคำถามหนึ่งเกี่ยวกับบุกโยซาก้ากันแล้วกันนะครับนะเพราะว่าซาก้าเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามีข่าวก่อนเกมมีการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับนักข่าวก็ถามแบบเฮ้ยซาก้าเป็นยังไงบ้างนะครับเจ็บเหรอพี่ตาบอกว่าไม่ไม่ไม่เขาสบายดีนะครับนะเขาสบายดีนะครับแต่ว่าด้วยจำนวนนักเตะของเราในตอนนี้เนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะจำกัดนะเราต้องการให้เขาเนี่ยมีความฟื้นตัวแบบเต็มที่นะครับเพราะว่า โอ้อีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็ต้องลงเตะอีกแล้วนะครับนะแล้วมันก็ยังมีนักเตะอีกหลายคนที่มันต้องการนาทีลงเล่นนะครับนะดังนั้นสิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือการที่แบบไม่ไม่เสี่ยงเกินไปนะครับที่จะนำเขาออกไปเล่น ทั้งๆที่เขายังไม่พร้อมอ่ะดังนั้นในตอนนี้เนี่ยเขาโอเคดีแต่ว่าก็อาจจะต้องพักไว้ก่อนเหมือนกันอ่ะอันนี้ก็เป็นการเกริ่นๆนะกับบุกโยซาก้านะครับนะก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าตัวจริงเนี่ยจะมีใครยังไงบ้างนะครับแล้วก็ <coughs> อีกอันนึงทุกคนอีกอันนึงนะครับขอขออนุญาตเอามาแถมหน่อยก็คืออันนี้นะครับไคฮาแวตเย่นะครับอย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันหรือใครยังไม่ทราบก็ทราบนะ <laughs> นะครับไคฮาแวตนะครับคว้ารางวัลนักเตะ Player of the Month ประจำเดือนพฤศจิกายนของเราได้สำเร็จนะครับก็ยินดีมากๆนะครับยินดีกับไคฮาแวตด้วยมากๆจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่าไคฮาแวตเนี่ยในช่วงหลังเนี่ยเขาฟอร์มดีขึ้นมากๆนะครับฟอร์มดีขึ้นมากๆนะครับทั้งในแง่ของฟอร์มการเล่นของตัวเองการเล่นร่วมกับเพื่อนแล้วก็ความมั่นใจต่างๆนะครับในเดือน ที่ผ่านมานะครับนะมีผู้เข้าชิงเนี่ยอยู่สี่คนนะครับก็จะมีซาลิบามีฮาแวตใช่ไหมมีทอสซาแล้วก็มีบุโยซาก้านะครับโดยฮาแวตเนี่ยสามารถชนะไปได้นะครับด้วยจำนวนเปอร์เซ็นต์เนี่ยถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าสูงมากๆสูงมากๆจริงๆนะครับนะโดยเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเอาจริงๆนะฮาแวตอย่างที่เราทราบกันนะผลงานเด่นๆก็จะเป็นประตูชัยใช่ไหมในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่ลงมายิงในช่วงท้ายเกมหรือในเกมถัดมากับลอง หกศูนย์ เนี่ยเขาก็ลงเล่นเต็มเกมนะแล้วก็มีเกมที่ดีมากๆยิงประตูได้ด้วยเกมกับลองนะครับรวมไปถึงเกมล่าสุดใช่ไหมเกมล่าสุดเนี่ยเขาก็เกือบจะมีชื่อในการทำประตูแล้วนะครับแต่ว่าโดนแฮนด์บอลไปก่อนนั่นนู่นนี่นะครับคือฟอร์มมันดีขึ้นต่อเนื่องจริงๆนะครับและถ้าหากว่าเราตัด ตัดเรื่องของการทำประตูออกไปเนี่ยเอาฟอร์มในแง่ของอื่นๆนะครับนะการไอ off the ball ดึงตัวประกบสร้างจังหวะสร้างโอกาสให้เพื่อนเนี่ยอันนี้มันดีอยู่แล้วนะครับดีอยู่แล้วแล้วมันก็ยิ่งเด่นชัดมากขึ้นแต่สิ่งอีกอีกสิ่งหนึ่งที่มันโดดเด่นขึ้นมาไม่แพ้กันก็คือในเรื่องของ passion ความมุ่งมั่นนะครับเราเห็นฮาแวร์ตเข้าปะทะหนักปะทะหนักเข้าสกัดดวลลูกกลางอากาศ ดักบอลโต้กลับกระชากขึ้นมาเลี้ยงผ่านนั่นนู่นนี่ทุกอย่างมันดูดีขึ้นมันดูมั่นใจขึ้นมากจริงๆนะครับนะหรือแม้กระทั่งในเกมล่าสุดเนี่ยที่เจอกับวิลล่าเนี่ยหลายคนอาจจะไม่พอใจฟอร์มคนนั้นคนนี้แต่ไคฮาแวร์ตเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งคนเลยก็ว่าได้ที่แบบหลายคนเนี่ย พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยฮาแวร์ตดีฮาแวร์ตดีฮาแวร์ตดีนะครับก็หวังว่ารางวัลนี้นะครับ Player of the Month เนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นเป็นกำลังใจที่ดีให้เอ่อกำลังใจที่ดีได้ให้เขาก็แล้วกันนะครับนะเพราะว่าผมเชื่อว่าสิ่งนี้มันยังไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดจากไคฮาแวร์ตนะครับเราเราเราน่าจะยังคาดหวังอะไรที่มันดีกว่านี้ได้จากเขาอีกนะครับนะเพียงแต่ว่ามันเพิ่งเริ่มต้นนะครับก็หวังว่าจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีก็แล้วกันนะครับนะกับไคฮาแวร์ตเนาะเออโอเคทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะกับรายการข่าวเช้าของเรานะครับนะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับนะก็เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นเดี๋ยวเจอกันในส่วนของก่อนเกมเหมือนเดิมนะครับนะเจอกันก่อนเกมเหมือนเดิมนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับนะวันนี้ยังไงขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนนะขอบคุณนะครับ